ใส่แค่ไหนอะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดขวดแล้ว แกจะฟอกมันหรือแกจะทำอะไรมันเนี่ย
มันไม่ได้เอาใส่ผ้าขาวบางแล้วไปต้มหรอ
ไปต้มเหรอ เอ้า ไม่เห็นเป็นสีขาวเลย
คันสิแกเขาไม่รู้เขาจะจำได้ยังไงหรอก
ต้องไปต้มอีกเหรอ
อ๋อฟอกขาวด้วยอันนี้
ฟอกขาวด้วยอันนี้
แล้วก็ล้างออก
แล้วก็ล้าง
แล้วจะล้างออกไงวะ
เอ้าแล้วมันจะกลายเป็นสีขาว
ไม่เห็นขาวเลย
เขาว่านะอันนั้นมันควรมันน่าจะเขียนว่า
ตอนแรกนึกว่าให้เอาอันเนี้ยใส่กับผ้าขาวบางแล้วไปต้มกับไอ้น้ำมันนั้น
เออ
ตอนแรกคิดว่าอย่างนั้น
เขาว่าเป็นอย่างนั้นนะ
ไม่ได้จะต้มใส่ผ้าขาวบางหรือมันจะใส่ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรหรอกแต่มันไม่ขาว
ใช่
ตอนนี้คือมัน
มันต้องหลายๆน้ำหรือเปล่า
จะละลายน้ำทำไมอ่ะ
เกมันครึ่งขวด
เฮ้ยเราต้องใส่แบบเตรียมใส่โซดาไฟดิ เตรียมเอาโซดาไฟมาใส่ด้วยนะเออแล้วก็เอาไปต้มแล้วไปถ่ายตอนต้มแล้วก็ไปถ่ายตอนใส่โซดาไฟแล้วเราไม่ใส่อ่ะไป
มันเหม็นอะไรวะเนี่ย
มา ให้เร็ว
ถ่ายต่อไปเรื่อยๆแล้วค่อยไปตัดออก เกมมันนานนะกว่าจะส่งได้วิดีโอยาวๆเนี่ย
ติดตามยังไงวะนับถือว่า
พ่อถีไม่ได้ทำพ่อแม่ถีท
มันจะทำ
จะระเบิดไหมเนี่ย
ำเฮ้ยนั่นนี่แม่
ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะเนี่ย
ใช่
ไม่รู้อ่ะ
ทำไงดีอะ ไป search ในก่อนได้ไหมว่ามันระเบิดหรือเปล่า
เลย
เกือบเบิดเปล่า
ที่จริงไม่ต้องดูวิธีของฉีกก็ได้ในเน็ตมันมีแล้วไม่รู้กี่วิไม่คนทำเยอะแยะใบเตยยังมีเลยแม่บอกให้ใช้ใบเตยก็ไม่เอา หอม
ความจริงใช้สีธรรมชาติน่าจะดี แต่เขาทำบัวลอยเขายัง ใช้สีธรรมชาติเลย มีใบเตยมีฟักทองแล้วก็มี ขอบคุณค่ะ
โอ้โห โทรศัพท์แกโทรศัพท์แกอยู่นู่น แกตัดออกไปก่อนหยุดก่อน